ใกล้ชิดและเป็นมิตร แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ อายุ สี่สิบสอง ปี โอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร สร้างความปลาบปลื้มให้กับคนไทยในครั้งนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ในโลกโซเชียลมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอความยาวประมาณ สามสิบ วินาที ขณะที่ท่านอ้นเดินออกมาในช่องทางเดินของผู้โดยสารขาเข้าสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิจสมุทรปราการ มีคนไทยจำนวนหนึ่งไปรอรับ โดยท่านอ้นได้ยกมือไหว้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพร้อมกล่าวว่า ขอบคุณมากครับครับ อย่างไม่ถือตัว ต่อมาเมื่อช่วงเช้าวันที่ เจ็ด สิงหาคม ท่านอ้นเดินทางเข้ากราบสมเด็จพระสังฆราช ที่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม จากนั้นเดินทางต่อไปสักการะศาลหลักเมือง เสร็จแล้วเดินทางต่อไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร ในแต่ละสถานที่ที่ไปและมีประชาชนที่ทราบเรื่องได้เข้ามาขอถ่ายภาพ ท่านอ้นก็ร่วมถ่ายภาพกับประชาชนอย่างไม่ถือตัวและเป็นกันเอง ท่านอ้นเป็นโอรสคนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีพี่น้องประกอบด้วย ท่านอ้วน จุฑาวัชระ วิวัชรวงศ์ พี่ชายคนโต มีน้องชายอีกสองคนได้แก่ ท่านอ๋องนายแพทย์ จักรีวัชระ วิวัชรวงศ์ ท่านอิน ด็อกเตอร์ วัชรวี วิวัชรวงศ์ และมีกนิษฐาคือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา จากกรณี ท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรก ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ได้มีประชาชนมารอต้อนรับท่านอ้น พร้อมกับเปล่งเสียง ทรงพระเจริญดังกึกก้อง ซึ่งท่านอ้นก็บอกกลับไปว่า อย่าใช้คำนี้ เราไม่ได้มีฐานะนั้น ไม่ต้องหมอบกราบ พร้อมยกมือไหว้ประชาชนกลับ